หลวงพ่อคง เทพเจ้าแห่งเขาสมิง ตำนานเสือเหล็กแห่งวังสรรพรส พระครูอาคมวิสุทธิ์หรือหลวงพ่อคง สุวรรณโน อดีตเจ้าอาวาสวัดวังสรรพรส อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี คือหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ ผู้เรืองวิชาแห่งยุค ผู้ได้รับสมญานามว่าเทพเจ้าแห่งเขาสมิง ด้วยความเชี่ยวชาญในด้านการสร้างวัตถุมงคล โดยเฉพาะเสือที่เปี่ยมด้วยพุทธคุณ จนเป็นที่กล่าวขานทั่วภาคตะวันออกและทั่วประเทศ หลวงพ่อคง ท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ณ บ้านตาพลาย อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ในครอบครัวเกษตรกร เป็นบุตรหัวปี มีพี่น้องรวม สิบสอง คน ในวัยเด็กท่านเรียนที่โรงเรียนวัดชมพูทราย และช่วยทางบ้านหาสมุนไพรจากป่ามาขาย เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านอุปสมบทที่วัดชมพูทราย โดยมีพระอธิการผูกวัดสลักเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าสุวรรณโน แปลว่าผู้มีผิวพรรณงามดั่งทองคำ ท่านเป็นพระที่มีความขยันหมั่นเพียร ทั้งในพระธรรมวินัย และวิทยาคมโบราณ โดยศึกษาวิชาต่างๆ จากพระอาจารย์ผู้แก่กล้าในยุคนั้น ทั้งสายพระและคฤหัสถ์เช่น หลวงปู่วง ปู่แท้ๆของท่าน หลวงพ่อเม วัดมาไผ่ หลวงพ่ออ่ำ วัดสตอน้อย หลวงพ่อหลิ่ง พ่อครูเต๋า คารวะจอมคาถา พ่อครูตาสด คารวะจอมขมังเวท หลวงคีรีเขต ตาแท้ๆของท่าน รับราชการดูแลหัวเมืองตราด จันทบุรี ผู้มีคาถาอาคมขลัง หลวงพ่อคงเชี่ยวชาญวิชาอาคมหลายแขนง อาทิ คาถาหัวใจร้อยแปด ยันขอม ลบผงอิทธิเจ ปะทะมัง การสักยันต์ การย่นระยะทาง การฝึกจิตกรรมฐาน รวมถึงวิชาเสือสมิง ซึ่งชาวบ้านนิยมเรียนไว้เพื่อความปลอดภัยเมื่อเข้าป่า ว่ากันว่าวัตถุมงคลของท่าน โดยเฉพาะเสือ มีพุทธคุณโดดเด่นด้านคงกระพัน แคล้วคลาด และเมตตามหานิยม ในช่วงสงครามมหาเอเชียบูรพา หลวงพ่อคงเริ่มสร้างวัตถุมงคลแจกทหารที่ไปรบ เช่น ตะกรุดหนังเสือ พายัน และเสือโลหะ ซึ่งกลายเป็นของหายาก และเป็นที่ปรารถนาของนักสะสมในปัจจุบัน ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดวังสรรพรสในปีพศสองพันห้าร้อยสาม และได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูอาคมวิสูตรในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แม้จะเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ท่านกลับมีชีวิตเรียบง่าย เป็นคนร่างเล็ก ผิวคล้ำ ยิ้มง่าย มีเมตตาสูง รู้ทันใจคน และเปี่ยมด้วยอัธยาศัยไมตรี คติธรรมที่หลวงพ่อคงย้ำกับศิษย์เสมอคือ ทำดี ซื่อสัตย์ จริงใจ มีอยู่แล้วในตัวทุกคน ทำได้ ทำจริง ชีวิตรอดปลอดภัย หลวงพ่อคงมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เหลือไว้เพียงตำนานเสือ และบารมีธรรม ที่ยังคงฝังแน่นในใจผู้ศรัทธาจวบจนปัจจุบัน